มเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2565 ในปีนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าคำว่าอิสระทางความคิดต้องมีอิสระทางความคิดเป็นที่นิยมใช้กันหลายวงการจนเข้าใจกันไปว่าไม่ต้องฟังความคิดผู้อื่นถือความคิดของตนเป็นใหญ่ จริงอยู่คำว่าอิสระแปลว่าเป็นใหญ่เป็นไทยแก่ตัวไม่ขึ้นแก่ใครๆแต่ความเป็นใหญ่ทางความคิดไม่สามารถเกิดขึ้นลอยๆได้ความคิดอ่านต้องมีพื้นฐานของความรู้ความคิดรอบด้านจะเป็นใหญ่ทางความคิดได้ต้องอาศัยการสะสมความรู้กลั่นกรองไตร่ตรองให้ถูกต้องแจ่มชัดจึงจะสามารถเป็นใหญ่ทางความคิดนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวมได้เช่นนี้จึงนับว่าเป็นใหญ่เหนือความคิดบังคับบัญชาความคิดได้การดื้อดึงถือความคิดของตนเองเป็นใหญ่ที่ไม่มีรากฐานไม่ฟังความคิดผู้อื่นไม่หาความรู้เพื่อตรวจสอบว่าคิดถูกต้องสมควรเป็นประโยชน์หรือไม่เรียกได้ว่าเป็นทาสของความคิดถูกความคิดอันไม่ได้ไตร่ตรองให้ถูกต้องครอบงำเมื่อนำไปใช้จึงเกิดความเสียหายเดือดร้อนอาจจะรุนแรงถึงเป็นภัยฆ่าฟันกัน บัณฑิตทั้งหลายเป็นผู้เล่าเรียนมากจึงเป็นความหวังของบ้านเมืองว่าจะได้รู้จักใช้ความคิดรู้จักไตร่ตรองฟังความคิดเห็นของผู้อื่นรู้จักเสาะแสวงหาความรู้มาพิจารณาให้ทราบตระหนักว่าความคิดอ่านของตนถูกต้องเป็นประโยชน์รอบด้านเป็นคุณต่อบ้านเมือง